นี่ทุกคน ก็ อากาศร้อนๆนะครับ อากาศร้อนๆปล่อยให้เด็กเขาเล่นกันนะครับ
ซีน
ปล่อยให้น้องข้าวหอมพี่โบ๊ทน้องซีน นะครับน้องชาลิฟเล่นกันในสระ
ซีน
ความสนุก
มา
ความสุขมันเกิดได้ทุกที่นะทุกคน อยู่ที่เราจะดัดแปลงแก้ไขมันยังไง นี่ฟังเสียงหัวเราะดูก็รู้นะครับ
ไม่แปะเธอ ซีน
เพื่อนๆคิดว่าคนไหนสนุกที่สุดทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย
เอาดิ
เอาไอ้เบาเอา
ดำน้ำนะ
ไอ้เบาเอาไอ้เบาเอา
เอาดำน้ำอ้าวโผล่ขึ้นมาถ้าไม่ไหวโผล่ขึ้นแล้วก็ดำอีก ไอ้พ่อไม่เอาทายเอาใหม่
พี่ อ๋อ
เด็ดเอาใหม่
ข้าวหอมดึงเสื้อลงให้ดีลูก
เธอต้องถ่ายด้วย โอ้ยโดนเราถ่ายไม่ได้ พี่ขอ
ระวังหัวชนกันนะระวังหัวชนกันนะ
สวัสดี
โอเคมาเราเป็น
ให้เราเป็นชาลีเป็น พี่
ใครเป็น
พี่บอสเป็นชาลีมันดำน้ำไม่ได้
ซีน อ๋อผิดต้องเล่นต่อ
แหมโกโก้มันแกล้งผิดนะทุกคนโกโก้มันแกล้งผิดนะ แกล้งน้องๆนะทุกคน
ชาลีไม่ได้
นี่เรา
ชาลีมันดำน้ำไม่ได้เอาไปชาลีมันดำน้ำไม่ได้
พักยกบ้างดีกว่าไหมเด็กๆพักยกบ้างดีกว่าไหม
ข้าวหอม นี่เหรอ
เห็นไหมโกโก้มันแกล้งผิดนะทุกคน
เอาไป
ข้าวหอม
เย้ ชาลีก็เหมือน
พักหายใจบ้างเถอะป๊าป้าว่า
อย่าทีบนะอย่าทีบ อย่าทีบละ
เนี่ยดำลงไปนะ หวาน
มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้าเอาขั้นไว้นะเอาขั้นมาไว้ใจไหนเร็ว
เอาลงไปเลย
บอกว่าเดี๋ยวมันดีบาท มันดีบาทเอา
เฮ้ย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 
ไม่ได้ดี
ดูแล้วมีความสุขนะครับทุกคน นี่ท่านใดมีลูกมีหลานก็ซื้อแบบนี้มาไว้เนาะ นี่ก็จะเล่นกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ซีน
เอาไว้
ซีน ซีนว่ายเบา
เมื่อกี้บอกว่าดูเอานะ
ลอยได้อยู่ใต้น้ำซีนว่าย
หนึ่งสองสามไป เนี่ยเนี่ยบ้าบอเนี่ยเนี่ย ใช่หรอ
เราไม่ได้เป็นเนี่ยเราอย่าชด ได้เวลาแก้แค้น
ไม่เอาอยู่
ไอ้บ่าว
มาตานี่บอกเป็น
ไม่ได้บอกดำน้ำไม่ได้
หน้าก็เนี่ยแล้วพี่ก็ เว้เว้
ซีน
เว้
โอ้ยใครก็ซีน
บอยอย่าจับ ไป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  ตัวโกโก้จับเราแล้ว
แบบหนูพัก
ก็อย่าบอกสิ
บ้างก็ได้นะพักว่ายนะ
คนเดิม
เอ้พวก โกโก้โกโก้นั่งว่ายน้ำเล่นๆกันดีกว่า
โอเคเล่นแบบเป็นตา
นั่งหัดว่ายน้ำเล่นๆดีกว่าลูก ไม่ใช่ทำไมเดี๋ยวป้ากลัวว่าเวลาเล่นกันแล้วถ้าดูสระนี่พอเดี๋ยวพอสระมันแตกขึ้นมาเราไม่ได้เล่นนะ
ช้างอย่างเงี้ย
โอเคไปนะหนึ่งสอง
เออ
พี่จับเรา พี่บอก อย่าอย่า จับเลยดำน้ำแบบนี้โอเคไหมไม่ได้ดำน้ำแบบนี้ไม่ได้
ไอ้บ่าว ธีรวัฒน์โกเกียน
ไม่ได้ โอ้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เดี๋ยวคนที่จับเปิดตาได้แต่ว่า คนที่โดนจับต้อง จมไปนะ
เอาดิ
ฮะ เป้าไม่ดำมา
แล้วใครอันนั้นใครเป็น
โค้เลยคนนั้น
ไม่ต้องก็ได้มาเดี๋ยวพี่เป็น
โอ้น้อย
มาคนที่จับ
เอาเบอร์ คนที่จับเปิดตา
หอมได้อยากหยิบซะเอง นี่
ฮะ ไปนะ ข้าวหอม โอเคแล้ว
เนี่ย หอมเห็นไหมเธอดำน้ำกินน้ำไปอีกแล้วเห็นไหม น้ำมันสกปรกรอยขี้เท้าเธอทั้งนั้นแล้วพวกเธอก็กลืนเข้าไปอีกไง เดี๋ยวก็คอยดูนะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวก็ไม่สบายอีก
น้องเป็น โอ้ จับตูด
เอาลืมไปเลยบ้าเราไปนั่น พิรพัฒน์กบเกียน
ไม่ใช่
<laughs> ธินวัฒน์ก็เกลียดไม่จ่ายปืนลาวอ่ะ
เล่นเป็น
<laughs> แล้วไม่จ่ายปืนลาวธินวัฒน์ก็เกลียน
เซอร์เลยเป็นเซอร์เลย
ไอ้บ้าวมีความทุกข์อ่ะเบื่อไอ้บ้าว
ไอ้บ้าเป็น เอาคนอื่นมั่งเลยบ้า
จับเลยจับพี่ออกเลยชาลี เป็น ชาลี
ไอ้บ้าโซ่กัน
เราเป็น
ไอ้บ้าเป็นใช่เลยเมื่อกี้
ชาลีเป็น แล้วมันเธอจับเรา เอาพี่อ๋อมเอาพี่อ๋อมเบาไม่ต้อง
บ้าบ้าบ้า
ไม่เอา มันนุ่งหนัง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  โกโก้
ชมวิวดีกว่า
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บเลย น้องเป็น
ชาลีเป็น
แล้วมึงเธอเป็น
ชาลีเป็นผมก็จะเป็น
มาพี่อ๋อมบ้าง
ชาลีเป็น